โอเคครับเรามาทดสอบเครื่องวัดอุณหภูมิแบบบันทึกเสียงได้นะครับผม ตัวนี้ก็สามารถนับจำนวน การเข้าออกได้นะครับผม โอเคอ่ะเราทดสอบนะอันดับแรกก็ทำการเปิดเครื่องครับ ปั๊บเข้าให้ครับ เนี่ยครับ ตอนนี้ก็ ทดสอบครับ โอเค ตอนนี้คือยังไม่ได้บันทึกเสียงเข้าไปนะครับผมเรามาทำการบันทึกเสียงครับ ก็ถ้าหันมาข้างหลังก็จะมี 2 ปุ่มมาปุ่มแรกก็จะเป็นปุ่มบันทึกเสียง ปุ่มที่ 2 จะเป็นปุ่มลบเสียงที่บันทึกก่อนหน้านั้นนะครับผม โอเคอ่ะมาทำการลบเสียงก่อนนะครับ ก็ ลบไปเลยครับเสียงกดสัก5วินะครับผม โอเค มันจะมีไฟกระพริบอยู่นะครับ จากรูจะเห็นมีไฟกระพริบแล้วก็ปล่อยครับ เสร็จปุ๊บก็ทำการกดปุ่มแดงปุ๊บแล้วก็พูดเลยนะครับผมตามที่เราต้องการนะครับผมทดสอบนะครับกด อุณหภูมิปกติเชิญครับ เชิญครับ เนี่ยครับลักษณะอย่างเงี้ยครับผมโอเคมาทดสอบกันนะครับ
อุณหภูมิปกติเชิญครับเชิญครับ อุณหภูมิปกติเชิญครับเชิญครับ
นี่ครับเรียบร้อยนะครับผม
อุณหภูมิปกติเชิญครับเชิญครับ
ในกรณีที่อุณหภูมิเกินนะครับผมมันก็จะมีเสียง มันจะมีไฟแดงขึ้นครับ ครับผมก็ประมาณนี้